สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะครับเนาะมื้อนี้อาวทิดหล่ามีโอกาสดีได้มาเยี่ยมยามสวนผัก ปลอดสารพิษเนาะของสาวบัว หรือว่าช่อง YouTube สาวลาวบ้าวแอนเนี่ยนะครับ มีโอกาสดีเนาะให้เขามาเยี่ยมชมน้ำเดี๋ยวไปติดตามเลยนะครับเด้อว่ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆให้เบิ่งแน่ครับมื้อนี้ครับ ตามไปเลยครับ ครับผมบัดนี้ก็สิพายางชมสวน ได้บาดนี้ครับ สาวบัวเป็นเจ้าของสวนครับ สาวบัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องอาวทิดหล่าเนาะ
ครับสิพาไปเบิ่งอันใดก่อนละบาดนี้ทั้งนี้
นี่ล่ะก็สิพาไปเบิ่งนี่ล่ะหมู่สวนนั่นพืชผักสวนครัวก็มีหลายแนวอยู่
เห็นบ่อ่าอ่า เออ ครับ ครับ
ปลูกแนวละเล็กแนวละน้อยนี่
อืม
หัวสิงไข่
โอ้ยงามหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตัดหลายรอบเลยล่ะ
อ๋อ
อืมหัวสิงไข่อันนี้มะเขือ
เป็น กำลัง
กำลังลงใหม่ๆ
อนุบาลอยู่พี่น้อง
กำลังอนุบาลอยู่อันนี้สะระแหน่
อืม แล้วแน่ โอ้ยมันกินกับลาบกุ้งแซ่บ
หลายอย่างหลายแนวนี่ต้นบักนาวนี่
อ่าอ่า
เห็นบ่นี่ลูกดกๆ
ครับ สวนนี้นี่มันอยู่เทิงดาดฟ้าเลยเนาะแม่นบ่
ช่วงนี้นั่นอยู่เทิงดาดฟ้า
อืม
อืม
ครับ
ผู้ใดอันอยู่ไกลไปหามาแวได้เนาะห่าง
เอ่อมาแวะได้เด้อผู้ใดอยู่แถวอนุสาวรีย์
ห่างเซ็นเตอร์วัน อืมห่างเซ็นเตอร์วันเพราะว่า
ห่างเส้นตะวันทั้งดาดฟ้าเด้อพี่น้องย่างขึ้นมาเล่นได้
เพราะว่า อยู่ทางนี้นี่เฮาก็มีผักปลอดสารเคมีเนาะเป็นพวกผักสลัดหยังขายอ่ะล่ะคือ
อืม ครับ
เฮาขายทั่วไปเนาะในราคาที่แบบว่า
ครับ
ถูกสุดๆเนาะ
ครับอืมอ่ะไปชม
แล้วก็สิมีนอกจากสลัดก็สิมีพืชผักหลากหลายชนิดเนาะมีพืชผักสวนครัว
อืม
มีอั่นกะเพรามีโหระพามีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ว่าปลูกบ่หลายด้วยความที่ว่าพื้นที่เฮามันน้อย
อืม อืม ครับ
อืมหมู่นี้ก็หมู่ผักบง
อืม
ผักบุ้งกวางตุ้งเนาะ
อืมกวางตุ้ง
หมู่นั้นอันนั้นก็สิเป็นเคล
อืม
เป็นผักเคลแต่ว่ากันสิโลเลยล่ะเพราะว่ามัน
อืม
มันโทรมแล้ว หมู่นี้ก็เป็นโหระพาเบิ่งความงาม
ครับ โอ้ยงามอีหลีพี่น้อง
อืมเพิ่นได้น้ำฝนบัดนี้เพิ่นแฮ่งซัดงาม
อืม ธรรมชาติธรรมชาติเลย งามเลยบรรยากาศดีพี่น้อง
พริกมะเขือ
อืม
หลายอย่างหลายแนว
อันทางนี้เป็นอย่างทางนี้
ข้างนี้อันนี้สิเป็นถังหมักอันนี้
อ๋อ มัก
ถังถังหมักปุ๋ย
อ๋อ
ถังหมักปุ๋ย
อืม
อยู่นี่เราใส่ปุ๋ยจากไอเศษอาหาร
ย้อน
เราเอาเศษอาหารนี่มา
อืม
เปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นปุ๋ย
เดี๋ยว
เนาะแล้วก็
ย้อนแสงหน่อยหนึ่งเออทางนี้เออ
อ่าเอามาใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะก็คือนี่ล่ะเราก็มาใส่กับดินกับหยังผสมดินแต่ว่าทุกขั้นตอนก็คือเราหมักจนว่าได้ที่เรียบร้อยเนาะเราจังเอามาผสมในดินแล้วก็ปลูกพืชผักนี่ล่ะก็ย่างงามอย่างที่เห็นนี่ล่ะอันนี้คือพืชผักปลอดสารเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ งามอีหลีพี่น้อง อืมปลอดสารพิษเด้อผักอยู่นี่
อืม
แต่แวะมาซื้อขายบ่ถ้ามีคนแวะมาซื้อครับ
ขาย
อืม
คันมีขายเพราะว่าเฮาก็ขายทั่วๆไปเนาะคนละแวกใกล้ๆนี่ล่ะเพิ่นก็
อืม เพิ่นผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็มา
อ่าผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็ขึ้นมามันก็มีหลากหลายชนิดอยู่ดอกมีกะเพรามีโหระพามีผักสลัดมีผักเคลมี
อืม อืม ครับ
ผักสวนครัวหลากหลายชนิดวันเถาะมี
ครับ โอ้
มีเกือบทุกอย่าง
ยหอมพี่น้องเอ้ย
นี่ต้นหอม
ต้นใหญ่ต้นงามครับเจ้ <laughs> เนี่ย
อันนี้ปลูกจากเมล็ดเด้นี่
โอ้
อันนี้เป็นหอมแบ่ง
หอมแบง
เพื่อสิได้ซ้ำนี่บ่แม่นง่ายเด้นี่บ่แม่นฮอดสองเดือนขึ้นไปแล้วหรือนี่
อืม เนี่ย งามเนาะใบก็บ่มีเพี้ยมีหยังมากินเนาะแนวจั่งซี้เนาะ
อืมมันบ่มีเพียบ่มีหยังมารบกวน
อืม งามงาม
นานๆก็สิมีมาที่หนึ่งอยู่ดอกหมู่นี่เป็นอันกวางตุ้งอันนี้
อืม อืม
เนี่ยกำลังลงบ่ทันได้ดนปานใดดอก
อันทางในนี่เป็นหยังครับนั่น
ทั้งหมู่หมู่ทางในน่ะก็สิเป็นพวกกวางตุ้งพวกอีหยังนั่นล่ะ
อนุบาลอยู่นั่น อืมอุ้ยงามพี่น้อง
มีมีกวางตุ้งมีสลัดมีโอ้ยหลายอย่างอยู่
อืม เพิ่นอยู่ในพื้นที่เทิงดาดฟ้าล่ะมามาเยี่ยมมายามเลยเด้อผู้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ต่างๆนั่นล่ะผู้เคยรู้จักสาวบัว
ผู้ใดที่ว่าอยู่ละแวกแถวๆนี้เนาะ
เออ ยูทูบเบอร์ชื่อดังตั้งสมัยตะกี้ล่ะ <laughs> ที่เออ
ดังอยู่แล้วกันเปิดแห้งๆเนาะ
อ่ะ เอออ่านคอมเมนต์ไปกินน้ำไปอ่านคอมเมนต์ไปกินน้ำไป
ดังอยู่กันเปิดแห้งๆสมัยนั้นก็เนาะกำลัง
<laughs> เออ ครับ อืม
กำลังเขาเรียกว่าหยังสร้างเนื้อสร้างโตเนาะ
อืมครับ
นั่นแต่ว่าช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆแล้วเนาะจังไดก็ฝากพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เอาทีหลานำเนาะมาเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำเด้อช่องอันสาวลาวบ่าวแทงเนาะอ่าหลายๆคนก็อาจสิ
ครับ ได้ได้ครับ สาวลาวบ่าวแถง อืม
คุ้นเคยแล้วก็อาจสิมี
เอาเทียนลาก็เป็น เอฟ ซี ของสาวบัวเพิ่นล่ะครับเออ
เอาทิดหลากับสาวบัวนี่ก็รู้จักกันผ่านช่องทางนี้ล่ะ
เออ ในทาง YouTube นี่แหละครับ
ก็เห็นกันแล้วก็โดยความที่ว่าอยู่ใกล้กันนำเนาะ
อืมอยู่ใกล้กันไปง่ายมาง่ายก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
ไปมาหาสู่กันก็เลยจังซี่ล่ะมีหยังเฮาก็แบ่งปันกันเนาะ
อืม ครับ
อ่าผู้ใด
โดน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 มาเทีนึงดอกว่าใครได้มาดูดอกเพราะมัน
โดนๆก็ได้มาจอบเทื่อนึง
ย่ำย่ำอยากน้ำงานน้ำการนั่นแหละครับ
อืม
เป็นมือใดเป็นมือวันหยุดจังไดมา
หรือว่าถ้าผู้ใดที่ว่าสนใจอยากอยากได้พืชผักของเฮาเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าซื้อไปกินเองหรือว่าซื้อไปเฮ็ดอาหารหรือว่าอิหยังก็ติดตามเพจนี้ได้เนาะ Vegetable
อืม อืม ครับ อืม นี่วะ
เพจนี้เนาะเฮาสิมี
ครับ เพจนี่เด้อพี่น้องนี่เป็นเป็นภาษาอังกฤษเด้อ
อ่านี่ล่ะเพจนี้ล่ะอ่าถ้าผู้ใดสนใจเนาะที่ว่าอยู่ละแวกแถวๆนี้เนาะเฮาถ้าบ่สะดวกเฮาส่งให้ได้
อืมผักปลอดสารพิษ ครับ
อ่าเฮาก็สามารถส่ง
อยู่ในอยู่กลางใจเมืองกรุงเทพเลยเด้อพี่น้องนี่
แม่นใจกลางกรุงเทพเลย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วครับนี่
เชื่อบ่ว่าคนละแวกแถวนี้นี่บางคนก็บ่ฮู้ว่าอยู่เทิงนี้มีสวนผักเนาะ
ห่างเส้นเตอร์วัน แมนแมน
บางเทื่อเขาเจ้าบังเอิญขึ้นมามาพ้อเขาเจ้าก็โอ้ยตื่นเต้นหั้นนะเพราะว่ามันมันหาเบิ่งยากเอาง่ายๆซะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เนาะส่วนมากเฮาก็สิเห็นปลูกตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบบ้านนอกเฮาเนาะแต่ว่าอันนี้คือเพิ่นเป็นสวนผักสมัยใหม่
อืม แมน อืม
สวนผักของคนเมืองเนาะอันนี้ล่ะ
วิวตึกก็งามเลยพี่น้องเพราะว่างามต่อสวนผักเด้ <laughs> เจ้าของสวนมันบ่ไทยเบิ่งจังเทื่อมีแต่วิวงามๆอยู่ทางนี้มันอยู่สูง
ก็ถ่ายถ่าให้เบิ่งอยู่ล่ะแต่ว่าก็คือบ่ได้โฟกัสที่วิวเนาะค่ะก็โฟกัสสวนผัก
เอ ครับ อืม
ต้นไม้ใบหญ้าไปจังซี่
อืม ทางนั้นดิทางหดน้ำอยู่นั่นดิ
ทางนี้ก็สิเป็นนั่นหมู่สลัดหมู่คะน้า
อืม
ช่วงนี้งดปลูกกันสลัดไปก่อนเพราะว่าสลัดมันร้อนแห้งมันปลูกแล้วมันบ่ค่อยไหวนี่
อืม อืม
ผักโขม
ครับผมโอ้ยเนาะพี่น้อง งามขนาด
งาม อันนี้ตัดไปแล้วเด้นี่
ถือมันถือ เนี่ย
ตัดไปแล้วสองสามรอบนี่เห็นบ่โตมันนี่
อืมอืมมันยังขึ้นได้งามคือเก่าอยู่เนาะ
โต โอ้ยแห้งตัดแห้งแตกแห้งงามมาที่นี่
อืม
ปลูกง่ายคักยังวะผักโขม
อืม นี่แหละครับมาเที่ยวชมได้เด้อครับสวนผักปลอดสารพิษ
ไปอยู่ไกลอยู่ไกลไปหามา
อันนี้เขาเรียกยังก่อนเฮือนนี่ไหม
อันนี้เป็นสวีทชาร์
สวิตชาติอืม
เป็นผักอีกชนิดหนึ่ง
งามเลยพี่น้องเลย สีก็งาม
อืมสีสันก็งามประโยชน์ก็หลาย
อืม อันนี้เอิ้นยังก่อนนี่ นี่นี่
อันนี้เข้วอันนี้
เที่ยวดินี่งามเด้ งามงามเขาเห็ดกินจังไดล่ะเอาเห็ดกินเลย
เข้วนี่คือกินสดได้
อืม
ผัดได้ ปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ได้
มันคือผักกาดบ้านเฮาพี่น้องเนาะเด็ดเด็ดใบกินกันครับ ผักกาดนี่ตัวนี้
ประโยชน์หลายตัวนี้เขาเจ้าสิมักกินเนาะคนในกรุงเทพเขาเจ้าฮักสุขภาพเขาเจ้าสิกิน
อืม อืม มันมันเป็นกินคือผักกาดหินบ้านเฮาวะ
กินมันสิเป็นนั่นแบบเฮากินคะน้าล่ะอ้าว
อืม
แบบแบบพวกคะน้าพวกอีหยังนั่นล่ะแต่ว่าประโยชน์มันสิต่างกัน
อืม ครับ
ตัวนี้สิประโยชน์หลาย
อืมบัดบัดนี้วิธีการดูแลเฮาเฮ็ดจังไดก่อนครับนี่รดน้ำ
ที่การดูแลก็บ่ต้องหยังมากมายเพราะว่าดินเฮามันดีอยู่แล้วเนาะด้วยความที่ว่าดินเฮามันดีแหละบัดนี้เฮาบ่จำเป็นต้องไปดูแลหยังมากมายก็คือหลังจากที่ปลูกแล้วนี่ก็รดน้ำตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ ครับ อืมก็ รดน้ำอย่างเดียว รด สามเวลา
สามเวลา
อ๋อครับ
อ่าเบิ่งตามสภาพอากาศถ้าสภาพอากาศบ่ร้อนแห้งตอนเที่ยงอาจสิบ่รดก็ได้
อืมครับ
หรือว่ารดตอนเที่ยงแล้วถ้าสภาพอากาศมันบ่ร้อนแห้งตอนแลงยังชุ่มอยู่บ่รดก็ได้
อ๋อเฮาก็เบิ่งตามตามอากาศ
แค่นั้นล่ะ อืม
อืมอืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อิหยังอย่างอื่นไปบำรุงเนาะเฮาบำรุงในโตอยู่แล้วนะดินเฮามันดีอยู่แล้วเนาะคันสิว่าไป
ครับแม่น อืม ครับ โอ้งามงามสุขผักเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปใต้ข้างนอกเบิ่งเด้อนี่เข้าบ้างนี่ โอ้ย อ่อนซ่อนผักเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย งามงาม อันนี้สิแดดมันสิแห้งแน่เด้อพี่น้องนี่ มันมีหยังผักหยังแน่ล่ะครับนี่สาบัว
อันนี้เป็นสลัดอันนี้
โอ้สลัด
อืมสิมีหลายอย่างหลายแนว
อืม สลัดผักเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้เห็นเงาจ้ะก่อน งามงามพี่น้องเบิ่งนะผัก สวนเพิ่น งาม เอาพี่น้องบ่บ่มีหยังหลายดอกสำหรับมื้อนี้ก็แวะมาเล่นน้ำสาวบัวซื่อๆเอออยู่ใกล้กัน ก็เลยว่าเออแวะเข้ามาเล่นมาศึกษา ความรู้นำเพิ่นนำละอ่า ก็เลย เอาขออนุญาตถ่ายสวนผักเพิ่นจักหน่อย ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาสิลา JB Channel ก็สิเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายสวนผักของสาวบัวให้เบิ่งนำซื่อๆครับพี่น้องครับ เออ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอาสาวบัว
จังไดก็ขอบคุณขอบคุณอาทิตย์หลาหลายๆเนาะที่มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะจังไดก็
ครับ ครับ
ขอบคุณที่ยังคิดฮอดเนาะ
ครับ
ขอบคุณที่ยังคิดฮอดคิดถึงแล้วก็มาเยี่ยมมายามแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี อาวทิดหลาทุกคนเนาะที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้อาวทิดหลาแล้วก็มารับชมช่องสาวลาวบ่าวแสงนำเนาะจังไดคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำเนาะสำหรับ
ครับ สาวลาวเบาแต่นำครับ ครับ
สวนผักดาดฟ้าแห่งนี้แล้วก็ฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อสาวลาวบ่าวแสงเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้นำเนาะ
ครับ ก็
สบายดี
ไปดีก็สิมาอีกอยู่ดอกสิมาอีกอยู่
มีโอกาสตอนไหนก็มาเว
<laughs> ครับ
มาอยู่ไกลๆแค่นี้เนาะ